สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามข่าวการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นในเมียนมาทุกท่านนะครับในวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับในรายการข่าวนี้นะครับผมจะนำข่าวเกี่ยวกับการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดลาเชียวระหว่างทหารพม่านะครับ ข่าวในวันนี้นะครับมีรายงานว่าทางกองทัพโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี นะครับได้ บุกยึดฐานทัพของทหารพม่าที่เป็นฐานทัพคลายะ หกสิบแปด ในจังหวัดลาเซียวและสามารถจับกุมได้ทหารพม่าหลายนายนะครับได้ทราบข่าวในพื้นที่การสู้รบว่า ทางกลุ่มแนวร่วมหรือกองทัพโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี นะครับได้ทำการปลุกโจมตีฐานทัพของทหารพม่าฐานคลายะ หกสิบแปด ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดลาเซียวอย่างหนักนะครับทำให้ทางกองทัพโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ สามารถยึดได้ในเวลาต่อมานะครับ ซึ่งเมื่อหลายวันที่ผ่านมานะครับทางกองทัพโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ นั้น มีรายงานว่าเมื่อหลายวันที่ผ่านมานะครับฐานทัพของทหารพม่าฐานคลายะ หกสิบแปด ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้กับสะพานเอตีหมู่ที่ สิบสอง ในตัวเมืองลาเซียวนั้นขาดการติดต่อนะครับซึ่งยังมีรายงานอีกว่ามีทหารบางส่วนนะครับที่ได้ถอนกำลังพลออกจากพื้นที่ฐานทัพแห่งนี้นะครับแต่ว่าบางคนทหารบางนายนะครับถูกจับกุมในพื้นที่เป็นจำนวนมากทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทหารพม่ายังกล่าวอีกว่า ทหารพม่าที่ถอนกำลังพลออกจากฐานทัพแห่งนี้นั้นมีเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าทหารพม่าที่ถูกจับกุมไปก็มีเป็นจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางสื่อข่าวของทหารโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ ยังไม่มีการรายงานนะครับและยังไม่มีการประกาศอย่างชัดเจนว่าสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าคลายะ หกสิบแปด นี้แล้วนะครับเนื่องจากทางฝ่ายทหารโกก้างนะครับยังไม่มีการเผยแพร่หรือว่ายังไม่มีการประกาศอย่างชัดเจนนะครับทำให้ข้อมูลดังกล่าวยังไม่ชัดเจนนะครับ ทางฝ่ายทหารโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ นะครับได้ทำการปลุกโจมตีทหารพม่าในจังหวัดลาเซียว หลายแห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานทัพรอบที่เป็นฐานทัพรอบนอกของตัวเมืองลาเซียวนั้นถูกโจมตีอย่างหนักมานานหลายวันนะครับซึ่งฐานทัพของทหารพม่า ห้าศูนย์เจ็ด นั้นก็ทางฝ่ายทหารโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ สามารถยึดได้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าถูกทหารพม่าตีกลับ ยึดกลับคืนได้นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวการปะทะสู้รบกันระหว่างทหารพม่าและทหารโกก้างที่เกิดขึ้นในจังหวัดลาเซียวทางตอนเหนือของรัฐฉานและมีรายงานว่าทหารโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี นั้นสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าคลายะ หกสิบแปด ที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองลาเซียวนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับนอกจากการปะทะสู้รบกันในจังหวัดลาเซียวแล้วนะครับทางกองทัพทหารพม่านะครับซึ่ง ได้ส่งเครื่องบินรบนะครับไปยิงโจมตีและทิ้งระเบิดใส่ในตัวเมืองเล่าไก่นะครับ เมื่อในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้นะครับในช่วงเวลาตีสอง ในช่วงเวลากลางดึกนั้นนะครับฝ่ายทหารพม่าได้มีการส่งเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิดใส่ในพื้นที่เล่าไก่นะครับได้มีการยิงปืนกลใส่ในพื้นที่อย่างหนักด้วยนะครับทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับส่วนมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนเท่าไหร่นั้นไม่ได้มีการรายงานอย่างชัดเจนนะครับ เครื่องบินรบของทหารพม่านั้นไม่ได้มาเพียงลำเดียวนะครับได้มาหลายๆลำนะครับมาทิ้งระเบิดใส่หลายครั้งนะครับ นอกจากการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดในพื้นที่จังหวัดล่าเสี้ยวแล้วนะครับในวันนี้เองนะครับทางกองทัพโกก้าง MNDAA นะครับได้ประกาศยุติการสู้รบในพื้นที่จังหวัดล่าเสี้ยวชั่วคราวนะครับซึ่งประกาศยุติการสู้รบตั้งแต่ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมในช่วงเวลา ห้าทุ่มจนถึงในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ช่วงเวลา ห้าทุ่มเป็นเวลา สี่ วันด้วยกันนะครับการยุติการสู้รบในจังหวัดล่าเสี้ยวในครั้งนี้นะครับทางกองทัพโกก้างอ้างว่าเนื่องในโอกาสการประชุมเตรียมคณะครั้งที่สามของคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนหน่วยรบทั้งหมดต้องยุติการโจมตีปฏิบัติการดังกล่าวนะครับเนื่องจากว่าทางการจีนนะครับกังวลเกี่ยวกับการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นในพม่านะครับทำให้ทางฝ่ายทหารโกก้าง MNDAA นะครับได้ออกมาประกาศหยุดยิงชั่วคราวเป็นเวลา สี่ วัน ในช่วงเวลาที่ทางการจีนมีการประชุมกันนั้นเองนะครับหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับไม่แน่ใจว่าการยุติการสู้รบครั้งนี้นะครับมันเกี่ยวข้องกับทหารว้า ยู ดับเบิลยู เอส เอ ที่ส่งกำลังทหารไปเคลื่อนไหวในพื้นที่ตั้งยานหรือไม่นะครับเพราะว่าทหารว้า ยู ดับเบิลยู เอส เอ นะครับไม่ได้เคลื่อนกำลังพลอยู่ในพื้นที่จังหวัดตั้งยานอย่างเดียวนะครับก็ส่งส่งกำลังทหารไปช่วยทหาร เอส เอส พี พี เคลื่อนไหวในพื้นที่ใกล้กับตัวเมืองลาเซียวด้วยนะครับไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้หรือไม่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนั้นผมจะมารายงานทุกท่านได้ฟังอีกสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ